สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล FA Cup ของอังกฤษรอบที่ 4 กันดีกว่าฮะ ประจำวันเสาร์ที่ 26 มกราคม เริ่มต้นกันที่อาคลิงตันแพ้ให้กับดับบี้เคาน์ตี้ไป 0-1 ไบรตันเสมอกับเวสต์บอมไป 0-0 ดอนแคสเตอร์เอาชนะโอแดมไป 2-1 แมนซิตี้ถล่มเบอร์ลี่ไป 5-0 มิดเดิลสโบรเสมอกับนิวพอร์ตไป 1-1 นิวคาสเซิลแพ้ให้กับวัตฟอร์ดไป 0-2 บอร์นมัธครับเสมอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไป 1-1 ชิลส์เบอรี่ทาวน์เสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มา 2-2 สวอนซีซิตี้ถล่มกิลลิงแฮมไป 4-1 ด้วยกัน มิลวอลเอาชนะเอเวอร์ตันฮะ 3-2 แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิมเบิลดันก็เอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 4-2 นะฮะ ก็ทีมที่ชนะก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ 5 ต่อไป ส่วนทีมที่เสมอเดี๋ยวรอไปเตะนัด replay ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เรามาดูโปรแกรมรอบที่ 4 นัดที่เหลือกันดีกว่าฮะ ก็จะมีทางวันอาทิตย์ที่ 27 มกราคมคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ แล้วก็เชลซีเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมันเดย์ไนท์ครับ บาร์เน็ตเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และนี่ก็เป็นสรุปทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบที่ 5 ไปแล้วนะครับผม ตอนนี้มีอยู่ 8 ทีม มีโบลตัน แมนยู ดอนแคสเตอร์ แมนซิตี้ วัตฟอร์ด สวอนซี มิลวอล แล้วก็วิมเบิลดัน เหลืออีก 8 ทีมครับให้ได้ลุ้นกันต่อไป และนี่ครับปิดท้ายเอาเงินรางวัลของ FA Cup ปีนี้มาให้ดูฮะ ก็ทีมที่ชนะไปในรอบที่ 4 ครับ ก็จะได้เงินรางวัล 180,000 ปอนด์ด้วยกันครับ โอ้โห แล้วก็อันนี้ไล่เรียงมาให้ดูตั้งแต่รอบคัดเลือกเลยนะ จนถึงรอบชิงครับ ก็ถ้าเป็นรอบ 5 ครับ ทีมที่ชนะก็ได้ 360,000 เนาะ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วชนะนะ ก็จะได้ 720,000 ทีมที่เข้ารอบรองครับ แล้วก็ชนะก็จะได้ไป 1.8 ล้านครับทีมที่ตกรอบตอนรอบรองก็จะได้ไป 900,000 ครับ ส่วนทีมที่เข้าชิงนะฮะ ทีมเป็นแชมป์ได้ 3.6 ล้าน แล้วก็รองแชมป์ได้ 1.8 ล้านด้วยกันครับผม โอ้ นี่ก็เป็นตัวรางวัลนะครับ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทีมเล็กๆถึง โอ้โห ใส่กันเต็มที่ครับ เพราะว่ามันมีเงินรางวัลให้อย่างนี้นี่เอง และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดครับของฟุตบอล FA Cup อังกฤษล่าสุดนะครับในรอบที่ 4 และเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ฮะในเกมหน้า และเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ